สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2567 นะครับท่านผู้ชม ก่อนจะเดินทางไปเยี่ยมพี่ชายพี่น้อง นะพา FC นะครับผม มาหานะครับผมพระอาจารย์วัดป่า ก่อนนะครับผมแวะมาหาพระอาจารย์ก่อน นะครับช่วงประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองบ่าวเฒ่าจึงจะเดินทางนะครับไปที่ อำเภอวานอนพี่น้องโรงพยาบาลวานอนนะครับผมไปเยี่ยมพี่ชายนะครับออกจากของ ICU แล้วนะครับผมเอานะครับพามาหาพระอาจารย์วัดป่าก่อนนะครับท่านผู้ชม มาหาพระอาจารย์ตั้งแต่ตองวดแล้วนะครับงวดที่ผ่านมา 93 ตรงๆนะครับเลขธูปพระอาจารย์ และก็ในชุดในสูตรของพระอาจารย์นะครับ มา ก็ถือว่าในสูตรกระเดินดีที่พี่น้อง นะครับเนาะเอาเข้าไปหาพระอาจารย์น้ำกันนะครับว่าพระอาจารย์จุดธูปหรือยัง งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับท่านผู้ชม <coughs> เมื่อคืนฝนตกแห้ง นะครับ ฝนตกแรง นะครับ วันนี้เจ้าเปาไม่มาไม่เห็นเจ้าเปา
ให้กลับบ้าน
เจ้าเปาให้กลับบ้านแล้ว <laughs> อันนี้เจ้าอะไรตัวนี้ตัวสีดำนี่พระอาจารย์
กระท่อม
อันนี้เจ้ากระท่อมตัวโน้นไอตัวบ่าวเท่าชอบตัวโน้นท่านผู้ชมกัญชาเจ้ากัญชาตัวโน้นเนาะ หน้ามันดุดีนะตัวนั้นท่านผู้ชม <laughs> แต่ก็คือถ้านี่ก็คือเจ้า เปา
กระเป๋าให้กลับบ้าน
กลับบ้านเพราะเจ้าเปาเขาบ้านเขาอยู่ข้างๆวัด
ใช่ใช่
เขาไม่ได้อยู่ที่วัด แต่เขาชอบมาที่วัด
ใช่
เอากราบนมัสการครับพระอาจารย์
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวดูงวดที่ผ่านมาก่อน นะครับพระอาจารย์งวดที่ผ่านมา อันนี้ ของพระอาจารย์เกือบเข้า3ตัวตรงนะพี่น้องนะ592ตัวที่พระอาจารย์ ชุด3ตัวอาจารย์เหมียว เหมียวจะออกกล้องเลยลูก ครับอันนี้เลขทูบนี่คือ93ตรงๆ ครับผม93ตรงๆเลขทูบ นะครับจะพามาฟังเลขทูบน้ำพระอาจารย์นำว่าพระอาจารย์จุดหรือยัง นะครับ จุดหรือยังครับพระอาจารย์
จุดแล้ว
จุดแล้ว
ใช่ น่าจะ ตรงกับในตาราง
ครับตรงกับชุดในตาราง โอ้ เลขทูบ
129
129งวดนี้ เห็น3ตัว
ใช่
งวดที่แล้วนี่เห็นแค่2ตัว
เห็นแค่2ตัว
นะครับงวดที่แล้วนี่เห็นไม่ชัด ตัวที่3ไม่เห็นนะครับนี่งวดที่แล้วเห็นแค่2ตัวนะครับคือเลข0หรือเลข9นะครับพระอาจารย์เลยเขียนให้03กับ93นะครับ อ้าวขึ้นมาแล้ว นี่ครับมา93งวดนี้129เอา พระอาจารย์ 129หรือ921นะครับก็ไล่ลงมาจากนี้129 921นะครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้
มาเบิ่งนะ
ฝันไหมพระอาจารย์
ไม่ฝันเลยงวดนี้ยังไม่
ไม่ฝันแล้วครับผม
งวดนี้ยังไม่
อันนี้เขียนใหม่หรือยังไงของพระอาจารย์
อันชุดเต็มนี่แหละ
ชุดเต็มใช่ไหม
ชุดเต็มใช่
ชุดเต็ม
อันนี้ชุดเต็ม
129นะคะ
ครับผม
อันนี้ชุดเต็ม ชุดเต็มอันนี้ก็ชุดเต็ม
ชุดเต็ม
เอามาตรงกับเลขถูก
ครับ
มาตรงกับเลขถูกเนี่ย
ชุดเต็มของพระอาจารย์นี่มีกี่คู่
ไม่ได้ใส่ตัวนี้ตัวเดียวใช่ใส่
96 ใส่ไปแล้ว
ใส่ครบทุกตัวค่ะ
ครับ
ครบทุกตัว
2 4 6 8 10แต่มีแค่10อันนี้มี
2 2 4 6 8
12
12ตัว
ตัวไหนไม่ได้ใส่
ตัวไหนไม่ได้ใส่
มี91 98 63 92 53 53 65 85อ๋อตัวกลับอันนี้มันจะเป็นตัวกลับ
ใช่ใช่ใช่
9119นะครับตัวนี้เป็นตัวกลับ จะไม่มีแค่62นะ
ใช่ไม่มี
จะไม่มีแค่62
อันนั้นไม่มีแค่62ตัวเดียว
ท่านผู้ชมนี่ชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวด นะครับ
ได้
เดี๋ยวให้พระอาจารย์วงให้เน้นให้
จะได้ลอตเตอรี่
นี่ครับสีแดงพระอาจารย์
จะได้ลอตเตอรี่ คู่นี้ได้คู่หนึ่ง อันนี้ได้ใบหนึ่ง
ครับเน้นนี่เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
เน้น91กับ 92ครับผม
ใช่
เลขทูปเขียนใส่ใบใหม่ครับพระอาจารย์ ให้พระอาจารย์เขียนใส่ใบใหม่
เป็นไงพี่ชายหายดียังเป็นไง
ยังครับยังนี่แหละครับผมก็นี่เดี๋ยวจะ เลยไปนะครับผม เขียนต่อไปข้างล่างนะครับ
ตรงนี้ก็เลยนะ
ครับผม
1 2 9จับคู่มันจับคู่มาแล้วมันได้แค่
ครับ
ในนี้ได้ฉันได้ฉลากนี้2ใบได้อันนี้ใบหนึ่ง
ครับผม
นอกนั้นไม่มีเลย
นะครับ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตัดเอาเนอะ
ครับผม <coughs> ชุดในตารางนะครับที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนี้มี185นะครับแล้วก็2963นะครับท่านผู้ชม3ตัวยังเน้นตัวเดิมไหมพระอาจารย์เลยยังไง
สามตัว สามตัวจะให้เพิ่มมาเป็น1 192หรือ291ก็ได้ถ้า
เขียนตรงนี้เลยพระอาจารย์
หรือว่าใครจะชอบ
เขียน 3ตัวตรงนี้เลย
ถ้าใครชอบมานะ
ครับ ก็ตัด2ตัวไปได้ด้วยเลยพระอาจารย์เขียน3ตัวตรงนี้ใส่เลยครับอาจารย์ครับผม
สามตัวเลยเนาะ หนึ่ง
ไม่พระอาจารย์ก็เขียนต่อไปเลยพระอาจารย์จะเอา3ตัวตัวไหน
อืม นี่นะฉันได้ลอตเตอรี่คู่นี้มานะ
ครับ
อันนี้หนึ่งนะ
ครับผมเขียนให้
สองตัว
2ตัวพระอาจารย์ตัดให้เลย
สองตัวคือ92กับ
ครับ
91
ครับ
แล้วก็
ครับ
21มันตัดได้มาแค่นี้เนาะ
เอา อันนี้พระอาจารย์ตัดให้นะครับเลขทูป แต่3ตัวพระอาจารย์ชอบ192
ใช่
ได้ลอตเตอรี่ตัวนี้
ได้ลอตเตอรี่คู่นี้
ครับผม ท่านผู้ชมนะครับผม
ถ้างวดนี้บ่าวเฒ่าถูก ขอลูกบอลลูกเล็กๆอย่างเนี้ยสองลูก
ครับ ครับ
ลูกไม่กี่บาทแต่ร้านค้าเขาไม่เปิดเขาไปงานศพ
ครับ
ขอลูกเล็กๆสักสองลูก
ครับลูกบอล
ลูกบอลแบบไหนก็ได้แบบ
จะมาถวายเลยครับอาจารย์
นี่ไง เพชรเงินล้านกับ
ครับผม นะครับท่านผู้ชม3ตัว ชุดที่ให้ต่องวด285 963 198นะครับท่านผู้ชม อันนี้ยังเน้นเหมือนเดิมใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่ยังเหมือนเดิม
285 963ครับ
ยังเหมือนเดิม
มาไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อ นะครับชุด2ตัวอันนี้ชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนะครับผม91 98 63 92 53 18 15 85 65 96หลายคู่ในเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้จับออกมาเยอะ
ครับ
ให้ FC ตัดเอา
เอาพระอาจารย์เน้นที่91กับ92นะครับท่านผู้ชม เลขทูบนะผู้ใดมักเลขทูบเพองวดที่แล้วนี่ งวดที่ผ่านมาเห็นแค่
สองตัว
2ตัวนะครับแต่เลข0กับเลข9ไม่ชัด นะครับพระอาจารย์เลยเขียนให้03กับ93นะครับผม
ใช่ถูก งวดนี้จัดว่าขอให้เห็นเต็มเลยนะว่ะ
ครับ
ถ้าไม่เห็นไม่ให้ฟุตบอลนะบอกงี้
ครับอ๋อพระอาจารย์จะถวายฟุตบอล
ใช่ถวายฟุตบอล
ครับผมอ่ะเลขถูกพี่น้อง พระอาจารย์ได้ลอตเตอรี่ตัวนี้พระอาจารย์บอก 192นะครับผม
ใช่ ได้มาคู่หนึ่ง
ครับ
ได้นี้ใบหนึ่งเขาเหลือใบเดียว
ครับ แต่ชุดเต็มนี่ก็แคปหน้าจอไว้เบิ้งได้พี่น้องเด้อ ก็จะมี10คู่นะพระอาจารย์เนาะ
ใช่แล้วแต่ FC ชอบตัวไหน
แต่ถ้าพระอาจารย์เน้นให้ก็คือ91กับ92ตัวรองก็เป็น63กับ 85นะครับตัวรอง
ใช่
นะครับที่เหลือกับเบิ้งไว้พี่น้องนะครับ
มันอยู่ในชุดนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าตรงตัวไหน
ครับ หรือถ้าใครชอบในชุดนี้ก็จับในนี้ได้วิน3ตัว นะครับ งวดก่อนถ้าจับวินก็เข้าทั้ง3ตัวเลยนะ
ใช่
งวดที่ออกตัวไหนนะพระอาจารย์
ห้าเหรอ
690หรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่690
นะครับงวดที่แล้วก็เกือบเข้า3ตัวนะในช
ในชุดตาราง
ุดนี้ ในชุดนี้เนี่ย
ในชุดนี้ในตารางเขาไม่มี3นะถ้ามี
ไม่มี 3ถ้ามี3
ถ้าเขามี 3ก็แตก3ตัวตรงอ่ะ
592เอานะพี่น้องแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเลขทูบได้มาแล้วนะครับ192921นะพระอาจารย์ถ้าชอบ3ตัวก็คือ192นะตัด2ตัว92 91 21นะครับถ้าใครชอบเลขทูบก็เอาแค่นี้ นะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม อันนี้คือชุดเต็ม
ชุดเต็ม
ชุดนี้พระอาจารย์เน้นให้9192ก็ตรงกับเลขทูบ นะครับเลขทูบจุดตรงกันพอดี นะครับถ้าตัวรองก็6385นะครับ
จุด ซื้อลอตเตอรี่ก่อนจะจุดธูปนะ
ครับ
ลอตเตอรี่เข้ามาเร็ว
ครับ
ก็ว่าชอบเอาชอบในตารางชอบ91กับ92ก็เลยเนี่ยมีแค่นั้น
ปูใหญ่ไม่บอกอะไรเลยครับงวดนี้
วันนี้ปู่ใหญ่ไม่พูดนะ
<laughs> เอา3ตัวนะครับผู้ใดมักในชุดสูตรของอาจารย์กับ285กับ963นะครับแล้วก็198แต่พระอาจารย์เน้น285กับ 963แคปหน้าจอครับผม
ใช่
กราบขอบคุณพระอาจารย์นะครับผมพอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อ นะครับบ่าวเฒ่าก็จะได้เดินทางครับผม
เจริญพรเดินสาธุ
สาธุค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่